สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noob Story นะครับ ตอนนี้อยู่ในหน้าเกมของ Dead Rails มีคอมเมนต์จาก FC ว่าพี่ครับช่วยสอนวิธีผ่านหมู่บ้านใหม่หน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้เหมือนซอมบี้จะฉลาดขึ้นมันปีนรถไฟได้แล้วครับพี่ ก็เดี๋ยวจะมาผ่านหมู่บ้านแรกให้ดูแล้วกันทุกคนนะครับโนคาร์ดแล้วกันนะครับ แล้วก็ไม่เอาปืนเข้าไปนะครับ เมื่อเราทำการซื้อถ่านเสร็จนะครับ ให้เราแวะมาตรงนี้ด้วยนะฮะป้ายหนังสือพิมพ์ตรงนี้นะฮะ อ่ะเก็บมาทั้ง3อันเลยทุกคน ติดแบบนี้เลยนี่ติดแบบนี้ทุกคน ติดให้มันสวยๆนะครับ ถ้าติดไม่สวยก็แกะมาติดใหม่ทุกคน <laughs> เน้นสวยไม่เน้นใช้งาน <laughs> เน้นสวยไม่เน้นใช้งานนะฮะอ่ะแปะไปแปะไปอย่างนี้แปะไปอย่างนี้ อ่ะแปะไปนะฮะ3แผ่นแปะไปเลยอ่ะเสร็จแล้วก็ออกเดินทางดีกว่าทุกคนนะครับ ใส่ถ่านลงไปแล้วก็ มุ่งหน้าสู่สถานีแรกนะครับไป ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านแรกแล้วนะครับ ทุกคนนี่ถึงหมู่บ้านแรกแล้ว เดี๋ยวเราจะจอดให้เลยชานชาลาไปนิดนึงนะครับ เราจะไม่จอดตรงชานชาลานี่ จอด แล้วก็กระโดดลงมาให้ไวนะครับ อ่าฮะแบบนี้เลยทุกคน จอดให้เลยมานะครับแต่ว่าอย่าเลยไปไกลนะให้หัวรถไฟเนี่ยเลยออกไปที่ชานชาลานะครับอ่ะมันปีนไม่ได้แล้วทุกคนเห็นไหมทุบดิครับรออะไรอ่ะ ทุบไปฮะทุบไป ไอ้พวกนี้มันก็แค่เป้านิ่งทุกคนมันคือเป้านิ่งฮะ มันจะฉลาดกว่าคนเล่นได้ไงวะ คนเล่นนะฮะเนี่ยมันติดตรงนี้เห็นไหมเมื่อกี้มันมาติดอยู่นะครับเนี่ยมันขึ้นไม่ได้ทุกคนเห็นไหม ถ้าเราไม่แปะไว้ตรงนี้นะฮะมันปีนบันไดขึ้นมาแล้วฮะนี่ เหลี่ยมซอมบี้มันจะสู้เหลี่ยมคนเล่นได้ไงวะถามจริงพี่ชาย ใช่ไหมคนดู <laughs> ไอตัวนี้รอดได้ไง เป็นไงล่ะมึง จากนั้นนะไอซอมบี้ในหมู่บ้านเนี่ย ก็ล่อมันมาเหมือนเดิมนะครับ ล่อมันขึ้นรถไฟล่อให้มันมาติดบนรถไฟนะฮะมาติดรถไฟเนี่ยแล้วเราก็ทุบระวังเอ้ยมัน เหมือนมันจะปีนเพื่อมันขึ้นมานะเมื่อกี้ ระวังด้วยแล้วกันทุกคนนะครับในหมู่บ้านตอนนี้นะซอมบี้เยอะ เยอะกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับรู้สึกว่าซอมบี้เยอะมากนะฮะ อ่ะ น่าจะหมดละ น่าจะหมด เหลือตัวหนึ่งมันปีนขึ้นมาว่ะ ไอไม่เป็นไรวิ่งช้านะครับแต่ถ้าเป็นไอหน้าโหดนี่ต้องระวัง ติดกำแพงเหรอติดกำแพงเหรอหมั่นไส้มานาน หมั่นไส้มานานทุบฟรีไปดิ ค่อยๆล่อมาทุกคนไอ้นี่ไอไม่ค่อยน่ากลัวนะฮะแต่ถ้าเป็นไอโหดเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษ ไอก็ทุบแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ฮะทุบไปเลยเห็นปะมันวิ่งไม่ทันเราทุกคน เนี่ยไอโหดไอโหดไอโหด โอ้ เซ็งไอโหดนี่แหละ ไอไอนี่ไอนะฮะสมญานามมันชื่อว่าไอ <laughs> เนี่ยเห็นไหม ง่ายๆฮะมืดแล้วมืดแล้วทำยังไงต่อนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยอยู่ท้ายรถไฟแบบนี้เลยนะครับยังไงก็ปลอดภัยหรือไม่ก็ไปยืนในธนาคารก็ได้นะครับไปยืนบนเคาน์เตอร์ตรงธนาคารแต่ว่าเดี๋ยวค่ำคืนนี้เดี๋ยวจะยืนตรงนี้เลยนะครับเนี่ยยืนตรงเนี้ยยังไงมันก็ขึ้นมาไม่ได้อยู่แล้วครับเดี๋ยวรอเช้านะครับเราก็ค่อยลงไปบู๊ต่อแล้วกันนะครับ ลงมาบู๊กับซอมบี้ต่อนะครับ ต่อกันยกที่2น่าจะใกล้หมดแล้วนะทุกคนเฮ้ยเหมือนเราเจอขวานว่ะ หยิบขวานดีวะ หยิบขวานขึ้นมาจามหน้ามัน หน้ามัน จามหน้ามันจามหน้าจามหน้ามันไปดิกลัวอะไรอะเรามีอาวุธหนักอยู่ในมือแล้วทุกคนเก็บมาก่อนมีเกาะไหล่ด้วยนะเพิ่มความถึกขึ้นมาอีก 1% ก็ยังดีเนี่ยฮะไอเอ๋อโดนจาม ไอเอ๋อมีโหดกว่านี้ไหม เฮ้ยไอโหดมาเดี๋ยววิ่งก่อน <laughs> พี่ขอโทษพี่ขอโทษ เดี๋ยวเฮ้ยตายกูตาย เกือบตาย เนี่ยฮะเป็นไง ดูความโหด <laughs> ง่ายๆเห็นไหมติดเล่นไปหน่อยเมื่อกี้เกือบตุย เดี๋ยว เฮ้ยเงินแดงว่ะทุกคน นี่ฮะประมาณนี้ ง่ายปะ ง่ายดิง่ายจะตายเห็นปะ นี่ สับเลยสับโชว์สับโชว์ไม่กินน้ำมันงูด้วยเราเก็บน้ำมันงูมาได้1 ขวดนะฮะ เราโชว์โหดไม่กินน้ำมันงูด้วยทุกคน เฮ้ย มาดิจับกลัวที่ไหนละจับกลัวที่ไหน กลัวที่ไหนอะกลัวที่ไหนซอมบี้ ไหนใครว่าโหดนะฮะ ใครว่ามันโหดใครว่ามันโหดใครว่ามันโหดมันก็คือซอมบี้นี่แหละทุกคน เดี๋ยวเขาโบดเก็บของก่อนนะฮะ มา นี่เราต้องสับ <laughs> นายธนาคารว่ะ กลัวตุยเหมือนกันนะ เอาป้ายมาเอาป้ายมา16225อุ้ยในธนาคารมีอีกตัวนึง สับไปดิเออมา เออมา ไม่โดนว่ะ โอเคโดนอยู่นะฮะ16225อ่ะ โปร่งโปร่งนะครับโปร่ง ไม่มีซอมบี้แอบแฝง <laughs> ตุยเลยนะถ้าไม่ระวังเนี่ย อ่ะประมาณนี้ทุกคนอ่ะเราก็ผ่านหมู่บ้านแบบชิวๆมาแล้วนะฮะแบบไม่มีอาวุธใช่ไหมมีแค่พลั่วนะครับแล้วก็มาเก็บขวานในเชอรีฟอันหนึ่ง ไอโหดไอโหด อือ อืออือโอ้โหเกือบตุย มาทุกคนเดี๋ยวเราเข้าหมู่บ้านดีกว่าครับเข้าหมู่บ้านไปซื้อปืนดีกว่าอ่ะ ยิ่งมีปืนยิ่งง่ายนะครับเดี๋ยวเล่นแบบมีปืนให้ดูแล้วกันนะฮะเกมนี้เล่นแบบไม่จบแล้วกันนะอ่ะ มาทุกคนใส่เชื้อเพลิงก่อนนะฮะ เมื่อเรามาถึงจุด safe zone นะทุกคนก็เหมือนเดิมครับขายของให้เรียบร้อยแล้วก็ไปซื้ออาวุธให้เรียบร้อยนะฮะอ่ะ ก็มาซื้ออาวุธปืนให้เรียบร้อยทุกคนอ่ะปืนเลือกเป็นปืนไรเฟิลแล้วกันนะฮะอ่ะปืนทองตัวนี้แล้วก็กระสุน3แพ็คอ่ะน่าจะพอนะครับพออยู่แหละซอมบี้ทั้งหมู่บ้านนะครับแล้วก็ซื้อน้ำมันงูซัก1ขวด นะครับอ่ะ1ขวดติดเอาไว้ กันตุยทุกคน มาเดี๋ยวเรามาโชว์ step แบบว่าผ่านหมู่บ้านแบบมีปืนบ้างแล้วกันนะฮะ ครับถึงหมู่บ้านที่2ทุกคนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอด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  รีบเลยรีบเลย ซอมบี้ระเบิด อ่ะฮะมันช่วยทำให้เราประหยัดเวลาขึ้นเยอะทุกคนนะฮะสำหรับตัวซอมบี้ระเบิดนะฮะ มันวิ่งมาระเบิดใกล้ๆเพื่อนมันเพื่อนมันก็ตุยหมดเลยครับด้วยว่านี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาล้างบางซอมบี้ทั้งหมู่บ้านกันทุกคน นี่ฮะ เห็นไหมง่ายนิดเดียวทุกคนยากตรงไหนอะครับมันยากตรงไหนอะครับนี่ยิงทะลุได้ด้วย เนี่ยฮะ เฮ้ยไอเอ๋อเข้าหลังว่ะไอเอ๋อจะเล่นหลังว่ะ โทษทีน้องนะฮะพี่หูตาไวว่ะ จะเล่นเกย์พี่เหรอน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนได้โหดโดนได้โหด โอ้ย เลือดเหลือครึ่งหลอดนะฮะ เราจะผ่านหมู่บ้านนี้ไปได้ด้วยดีหรือเปล่าทุกคน เราจะไม่กินน้ำมันงูนะฮะหมู่บ้านนี้ เดี๋ยวนะ เอ้ยเอ็งทำอะไรอ่ะเอ็งทำอะไรอ่ะ <laughs> ข้าเห็นนะ มาเด็ไอโหดแล้วไงเฮ้ยระเบิดไอตัวนี้อันตรายเฮ้ยไอเกาะ ซอมบี้เกาะเฮ้ย เดี๋ยวคาวบอยเหรอ ไม่ใช่นะเหมือนได้ยินเสียงคาวบอยนะฮะเมื่อกี้ หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะ อุ้ยหลังเพียบเลยทุกคน เฮ้ยโคตรเยอะ เผลอแป๊บเดียวฮะตอนแรกคิดว่าหมดแล้วนะ เผลอแป๊บเดียวมันเข้าหลังพึบพับพึบพับเลยฮะ เฮ้ยคาวบอย โอ้โห ว่าแล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงคาวบอยนะฮะ อ่ะ น่าจะหมดนี่คาวบอยคาวบอยคาวบอยสอยแม่งเลย สอยมันสอยมัน สอยมันสอยมันสอยมัน สอยมัน สอยมัน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชายเองก็เกินเองน่าจะตุยได้แล้วนะ เหมือนมันบั๊กปะ ยิงล่วงทั้งม้าเลยนะฮะไม่สนละจังหวะนี้เราจะตุยนะฮะ ยิงม้าเลยยิงให้มันล่วงทั้งม้าเลยทุกคน เราก็เกือบตุยเหมือนกันแล้ววะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการผ่านหมู่บ้านแบบชิวๆนะครับแบบง่ายๆทุกคนมันไม่มีอะไรยากนะฮะก็ ประมาณนี้ฝากเป็นกำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์กดซับด้วยแล้วกันทุกคนไว้เจอกันครับสวัสดีครับ